สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพันวันนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราได้ดู โฟร์ คิง กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปการพูดถึงความรู้สึกหลังจากดูแล้วรีวิวก็สามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับคลิปนี้เราจะมาเติมความเดือดกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมกับ reaction นักเลงเก่านะครับจาก TaitosmitH Feat D GERRARD เติมความเดือดกันหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยวัยรุ่นเฮ้ย อย่า ยิละปะ เฮ้ย เป็นโรงโรงหนัง เอ้า พี่หลังพี่หลังเอ คนที่ดูไปแล้วก็โอ้แจ๊ดแจ๊ด เดือด เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย อินเว้ยอินเว้ย อินกับชน อินกับชน โอ้ยฉากนี้ผมชอบมาก
น้องกันมาพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลย
อุ้ยหมวกแดงแล้วพี่จ๋า
จากใจนักเลงเก่า
จากใจนักเลงเก่า
โอ้ ย ฉันเดินทางนี้มาก่อนแล้วแต่มันก็เหมือนเคย
โอ้พี่มด เดินทางนี้มาก่อนแล้ว
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
โอ้สุดท้ายว่างมา อ่า โอ้มีนน้องมีน
ที่รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำ
อ้าว รูแปงฮะรูแปง
ที่เจ๊งก็มึงก็เคยทำ
เอ้เด้เด้
เลวในไรย่อกูทำมาก่อน
เออ
โอ้ย ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่ง
ผมชอบฉากนี้มากเลยฉากเมื่อกี้ โอ้ฉากนี้ก็ดี
ทำในทุกทุกตอน
โอ้ยเดือดเดือด
โอ้ยสุดท้ายก็ว่างเปล่า
เขาใช้เลนอะไรวะ มันเหมือนจะมีความแบบ ตาปลาแต่ก็ไม่ตาปลา มันนูนๆเบาๆเนื้อมาแต่งภาพเอาวะ มาแล้วมาแล้ว เย็ด เออ โอ้โหเดือดสัส โอ้โห แดงสีแดงมาเพิ่มความเดือด โอ้โหเขาเอาปืนที่อยู่ในฉากที่เขาแสดงมาด้วยนะ ยัดเด็กบ้าน เออทำมาก่อน แสดงดีสัตว์ ญาติเด็กบ้าน โอ้ยไอสัตว์ อือ
มันไม่ใช่ละครและชีวิตของมึงมันก็ตกตะกอนก่อนพรุ่งนี้จะสายมันเป็นฆาตกรรมการเป็นฆาตกร
อ้ายเดือด ไปไปโอ้โหมีโซโล่ครับมีโซโล่เด้เด้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่เหล็กไฟ โอ้ยโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดือดป่ะเมียน โอ้โห โอ้โห ไอ อือโอ้ยเดือด อย่าดอ
หากเองคิด
โอ้ โอ้
นี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมาย
เฮ้ย เดือด
อยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน
เอ โอ้ฉากนี้ดีฉากนี้ดี
น้องพี่
ชอบชอบ
มาก่อนอย่าลองดีกว่า
โอ้ โอ้ ยเดือดสัส โอ้เพลงนี้ถ้า อยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตนี่โอ้โหตายตายตาย โอ้ย โอ้ โอ้โหสมอะสมที่เขาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะ เออกูเคยทำมาก่อนกูเคยผ่านมาก่อน โอ้ สุดเฮีย เย็ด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 ของจริง นี่คือ โฟร์ คิง นะครับ โฟร์ คิง ของจริงนะนี่ เรียงเลยนะครับนี่คือคนที่เป็นเลฟนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นมาก่อนด้วยแต่ตอนนี้เขาเขาเข้ากันได้แล้วนะเออก็สนิทกันแล้วนะ เอ้ย น่าจะมีแบบขึ้นแนะนำหน่อยนะว่า เป็นใครอะไรยังไงบ้างอุ้ยมีพี่คนหนึ่งที่นั่งรถเข็นมาเอาก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอ่ะตอนนี้คือสนิทแล้ว ใช่ใช่ เคยฟันกันมาก่อนเนี่ยแล้วก็ยังเป็นคนที่ยังเหลือรอด <laughs> แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ฮะ <laughs> เจ้าเฮียเหรอถามจริง ช็อตนี้เฮียมากจะดีอยู่แล้วตึ๊ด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 อย่างนี้ก็ได้อันนี้ ตัดชึบเกินเดือดสัตว์อยากดูเพลงนี้ในบรรยากาศที่เป็นคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะผมเคยดูคอนเสิร์ตของ TaitosmitH อ่ะครั้งเดียวที่เวที Big Mountain แล้วก็เป็นปีแรกที่ผมไปด้วยแล้วก็คุณภาพมากตอนนั้นก็คือไททศก็คือ top form จัดเลยอ่ะดีแบบดีจัดจัดเลยอ่ะแล้วก็อยากจะดูอีกครั้งนะโดยที่เขาเล่นเพลงนี้มันเดือดพอๆกับไอ้แดงกับไอ้เขียวนะเผลอๆเดือดกว่าด้วยซ้ำยิ่งมีท่อนแรปแล้วแบบ เชี่ยแรปกับร็อกนี่มันเข้ากันจริงๆนะแม่งมีอิทธิพลต่อความรู้สึกความเดือดความกระหายมากๆนะเอาจริงๆมาฟังกันเยอะนะครับผมรวมถึงไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับผมเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่เราไม่ได้เห็นมานานมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่น่าสนับสนุนเพราะว่าเขาปูทางมาแล้วอ่ะเขากล้าเปิดมาแล้วอ่ะเราจะได้เห็นภาพยนตร์ไทยที่มีคุณภาพกันอีกเยอะๆกันอีกเรื่อยๆกันอีกหลายๆเรื่องเพราะว่าเรื่องนี้ก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่าภาพยนตร์ไทยก็ไม่แพ้ประเทศใดเออนะสนับสนุนภาพยนตร์ไทยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากให้คิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว